สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 65 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาชุดเต็ม 3 ตัวบนตรงๆ ของน้าอ้วนมาฝากค่ะ แอดน้าอ้วนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลน้าอ้วนเด้อจ้า ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นมีอยู่แปดหาง แปดตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แปดชุด สามตัว ของเพิ่นก็เคยเข้าสามตัวตรงมาแล้วเด้อค่ะเด้อ งวดที่แล้วนี่หลุด เลขทุกเลข หวยทุกหวยมีเข้ามีออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีหลุดบ้างบ่เป็นหยังค่ะ มันหลุดไปก็ตามต่องวดใหม่เนาะจ้ะเนาะ เลขที่เพิ่นให้มาก็สิ ตัวเน้นเพิ่นก็สิมี 038 549 037 548 936 947 935 046 เนาะค่ะ เลขสามตัวเพิ่นมีอยู่แปดชุด แปดตัว แปดหาง เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องรอนาน ตามต่องวดใหม่กันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่งสองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มกับชุดตัดของน้าอ้วนจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นชุดตัดเน้นๆ ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ 038 กับ 549 แล้วก็ตัด 3883 แล้วก็ 4994 เนาะจ้ะ เลขยายวันชอบนะจ๊ะพี่น้องจ้า ก็สิเป็น 549 ค่ะ ชอบ 4 งวดนี้ชอบ 4 เนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ สำหรับน้าอ้วน เมื่อวานนี้ก็ลงให้ไปชุดสองตัว ชุดเต็มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลงให้ชุดสามตัวเต็ม แล้วก็สามตัวตัด ชุดเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีเลขหางประทัดของไอ้ไข่ เป็นเจ้าสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาเบิ่งสามแบบสามชุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้เข้ามาแล้วเจ็ดงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่ 8 เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาสถิติที่ผ่านมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นก็เป็นสิมีหลายโต เลขหางประทัดไอ้ไข่ แล้วก็เลขอันนี้เพิ่นเอามาจับคู่กันค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิหลายหางแหน่จักหน่อยเนาะ พี่น้องก็หาตัวตัดตัวเน้นเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ